กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการต่อยอดองค์ความรู้ เพื่อที่จะนำองค์ความรู้ที่ได้เนี่ยมาวางแผนยุทธศาสตร์ และพัฒนา business model หรือว่าเป็นโมเดลทางธุรกิจ เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันให้กับองค์กรและประเทศชาตินั่นเองค่ะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องนี้จากหลักสูตร Top Cat รุ่นที่ 5 นะคะ รายละเอียดน่าสนใจทีเดียวแล้วล่าสุดเขาเพิ่งจะมีการปฐมนิเทศผู้เข้ารับการศึกษาอบรมหลักสูตรนี้ไปเมื่อเร็วๆนี้ ลองไปติดตามภาพบรรยากาศด้วยกันค่ะ
ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ Top Cats ได้รับฟังการปฐมนิเทศและรายละเอียดการเรียนการสอน จากรองศาสตราจารย์ดร.สวนีไทยรุ่งโรจน์ผู้อำนวยการหลักสูตร Top Cats ว่าเป็นหลักสูตรที่ปรับตาม vision ของหอการค้าไทย และเป็นหลักสูตรที่ได้รับความร่วมมือจากภาคราชการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมภาคบริการให้โดดเด่น และก้าวไกลสู่สากล เน้นการสร้างกระบวนการคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมในการสร้างธุรกิจไทยสู่ระดับโลก เพื่อเพิ่มมูลค่าภาคบริการ เป็น Amazing Thai Service โดยผู้เรียนต้องเปิดใจเปิดรับที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และร่วมกิจกรรมการเรียนรู้แบ่งปันไปด้วยกัน รองศาสตราจารย์ ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้บรรยายในหัวข้อ Service is the Future ได้กล่าวว่าหลักสูตรนี้จะเน้นการพัฒนาการค้าและบริการ ซึ่งเป็นภาคที่ใหญ่สุดในโครงสร้างของ GDP ที่สามารถพัฒนาและยกระดับ ส่วนภาคการเกษตรเล็กลงเรื่อยๆ ทำอย่างไรจะดึงภาคเกษตรในตลาดแรงงานเข้ามาที่ภาคบริการ เพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำ แก้ไขปัญหาความยากจน เพราะภาคบริการยังต้องการรับคนเข้าทำงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการระดมความคิดของผู้เข้าเรียนหลักสูตรร่วมกัน เพื่อยกระดับภาคบริการของไทย ซึ่งทั้งโลกภาคบริการโดยเฉลี่ยอยู่ที่60%ขึ้นไป ขณะที่ประเทศพัฒนาแล้วมีภาคบริการสูง เช่น ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ แล้วไทยจะทำ GDP ด้านบริการให้สูงขึ้นได้อย่างไร กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะโตไม่เกิน3% เพราะประชากรของประเทศไทยไม่มีคนผลิต ขณะที่จำนวนการจ้างงานภาคบริการมากกว่า80%ขึ้นไปอยู่ในสหรัฐ บราซิล อาร์เจนตินา เม็กซิโก ชิลี ส่วนฝั่งเอเชียมีเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และซาอุดิอาระเบีย ในยุโรปโดยเฉพาะฝรั่งเศสมีความโดดเด่นในภาคบริการสูงมากและเป็นเมืองท่องเที่ยวส่วนภูเก็ตของไทยมีเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างชัดเจน เพราะมีความเป็นเอกเทศในภาคบริการและการท่องเที่ยวที่โดดเด่นมาก ส่วนประเด็นที่ผู้บริหารระดับ CEO ทั้งโลกมีความห่วงใยนั่นคือธุรกิจบริการด้านสิ่งแวดล้อม ขณะที่เลขาธิการองค์การสหประชาชาติได้ประกาศสถานการณ์ทุกประเทศไม่เจอภาวะโลกร้อน และเป็นภาวะโลกเดือดจากแกนขั้วโลกที่มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ จึงจำเป็นต้องเรียนรู้เพื่อให้ภาคธุรกิจไม่ตกขบวน สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีอัตราการเกิด แต่อัตราการตายสูง เพราะเป็นสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆ จึงต้องให้แรงงานต่างชาติเข้ามาในไทยได้ ส่วนการบริการมี AI และ robot เข้ามามีบทบาทอย่างมาก จึงจำเป็นต้องวางบทบาทของตัวเองในปัจจุบันเพื่ออนาคตที่แข่งขันได้ ทางด้านของคุณปริมจิตจรุงพรประธานหลักสูตร Top Cats กล่าวว่า ภาคธุรกิจบริการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศที่เจริญแล้ว ซึ่งไทยยังมีช่องทางอีกมากมาย ซึ่งผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรจะได้ประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจ โดยใช้นวัตกรรมการพัฒนาเปลี่ยนผ่านธุรกิจบริการให้มากขึ้น ซึ่งถือเป็นการยกระดับองค์กร สำหรับผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตร Top Cats มีทั้งหมด 89 คน ต้องเข้าเรียนในห้องเรียนทั้งหมด 16 ครั้งที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยมีกิจกรรมศึกษาดูงานในประเทศ 1 ครั้ง ต่างประเทศ 1 ครั้ง กิจกรรม Company Visit 1 ครั้ง และต้องนำเสนอโมเดลการพัฒนานวัตกรรมบริการก่อนจบหลักสูตรในช่วงเดือนกันยายน 2567